กับข้าวง่ายๆสำหรับคนอยู่บ้านแบบเรา เป็นกับข้าวที่เหลือจากเมื่อวานค่ะ ก็จะมีไข่ต้ม และก็แป้งทอด หน่อไม้ต้มก็เอามาจากบ้านที่ต่างจังหวัด ไปแมคโครซื้อหัวหอมใหญ่มาด้วย ก็จะหั่นเอามาไว้กินกับน้ำพริกหมูสับนั่นเองค่ะ จัดจานอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็โรยน้ำพริกหมูสับของเราลงไป คลิปวันนี้ก็จะมาขอพูดด้วยแล้วก็กินด้วยนะคะ จากที่ Kookkai ลงคลิปเลิกฟุ่มเฟือยชีวิตดีขึ้น
ขา
คุณพี่มุมเล็กๆก็มาคอมเมนต์ว่าเหมือนชีวิตของเราเลย ตอนนี้ยังคิดไม่ได้เหมือนเจ้าของโพสต์ เราหักห้ามใจได้ยากมาก ใครมีข้อคิดเตือนสติแนะนำได้ไหมคะ ส่วนตัว Kookkai ก็จะขอพูดในประสบการณ์ที่เจอมานะ จากที่เราเคยเป็นคนฟุ่มเฟือยมากๆคนนึง
นะ
แต่ก่อนเราหาเงินได้เยอะมากๆ และเราก็ใช้เยอะมาก พ่อแม่บอกเราก็ไม่ฟังค่ะ เราคิดแต่ว่าเราหาได้แบบนี้เราก็จะหาได้แบบนี้ตลอด เราไม่รู้จักคำว่าชีวิตมีขึ้นมีลงเลย คิดแต่ว่ามันจะขึ้นตลอดขายได้ตลอด ตอนนั้นซื้อทุกอย่างที่อยากได้ ใช้แต่ของแพงๆเสื้อผ้ากระเป๋าต่างๆนานา แต่พอมาถึงวันหนึ่งวันที่เราขายของไม่ได้ เงินที่มีอยู่ก็ค่อยๆหมดไป ตอนนั้นเราก็ยังกินอยู่ปกติ ยังคิดไม่ได้เลยนะคะ จนเงินมันหมดจริงๆ เราถึงมาคิดได้ เงินหมดแล้วไง ภาระเรายังมีอยู่ ดันด้นคิดวิธีหารายได้ทางใหม่ ด้วยการเป็นแม่ค้าขายของกิน Kookkai เหนื่อยและสนุก สนุกจนอยากร้องไห้บางวัน และสุขภาพก็พังลงเรื่อยๆ ตอนนั้นไม่ทำไม่ได้ค่ะ เพราะมีรายได้แค่ทางนี้ทางเดียว เดือนแรกขายได้กำไร สามพัน ดีใจมากๆ มีเงินส่งให้พ่อกับแม่แล้ว เนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวที่ทำให้ Kookkai คิดได้ แล้วตอนนั้นไม่ช้อปปิ้งไม่ทำสวยเลย จากที่เคยไปทำเล็บทุกเดือน ไปทำผมทุกๆสามเดือน เลิกหมดเลยค่ะ เสื้อผ้ากระเป๋าแพงๆก็เลิกซื้อค่ะ หันมาใส่เสื้อตัวละสี่สิบกระเป๋าใบละร้อย บางทีคำพูดคำแนะนำของคนอื่น อาจจะไม่ได้ช่วยให้เราดึงสติกลับมาได้ นอกจากเราจะต้องเจอประสบการณ์เองจริงๆค่ะ เพราะ Kookkai ก็เป็นแบบนี้มาก่อนถึงได้มาอยู่ในจุดนี้ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ